ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ อันนี้อยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ เจ้ยพา FC มา ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ไหนเอ่ยนะคะ จังหวัดน่านนะคะ สว่างแล้วนะคะ เราก็เดิน ไป ที่พักนะคะ ที่พักแต่ละหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ สวยมากเลย โอ้ น้ำค้างลงแล้วนะคะ น้ำค้างน้ำหมอกบ้านเรานะคะ เปาะแปะเปาะแปะแล้ว ได้ยินเสียงน้ำค้างลง โอ้ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยทำไมสูงแท้นะคะ คงจะเป็นดินดีอุดมสมบูรณ์ มันถึงได้สวยงามขนาดนี้ ทองอุไรนะคะ โอ้โห นี่นะคะที่พัก ข้างบนก็จะเป็นเนินเขาแบบ สวยมากเลย น้ำค้างลงแล้ว น้ำค้างลงแล้วนะคะ ดอกอะไรบ้างนี่ ดอกสีขาวก็มีนะคะ ดอกสีขาวก็มี โอ้โห ดีจริงๆ ต้นกล้วยนะคะ จะปลูกแบบ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะดิน เป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ ต้นกล้วยจะอยู่ตรงโน้น อันนี้จะเป็น สระ โอ้โห บ่อปลาหรือว่าอะไรเนี่ย ทางขึ้น โอ้โห โอ้ ปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้ มองไปเห็น ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรเนาะ แต่ก็เห็นช่องทางสว่างอยู่เนาะ ต้นไม้สวยงามมากเลย
คุณ ถิง
จ้า
บ้านหลังนี้มันสูง
มันสูงสวย มองไปแล้วมันเห็นส่องมันเป็นช่องว่างอยู่เนาะ
ข้างบนเป็นป่ายาง
ต้นยางหรือเปล่า
นะ
หรือว่าเหมือนไม่เหมือน แต่มันก็เป็นช่องเนาะมองไปแล้วเห็นส่องสว่างอยู่เพราะว่าเขาจะปลูกไม่หนาทึบเท่าไหร่ โห
ว่ากกอกมีเขาแล้วนี่เขายิ่งกกอกกันนะ
อันนี้มันเป็นเขาแบบ
เขาอยู่ในเขาเลยเนี่ย
แบบเขาปลูกเขาตกแต่งเขาปลูกเองนะต้นไม้นี่เขาจะปลูกเอง
เนาะ
ใช่เพราะว่ามันนี่แหละ มันเป็นช่องว่างให้ดู เรามองทะลุไปเห็นเลยได้เนี่ย เพราะว่าเขาจะตกแต่งเห็นไหมโอ้ยชอบมากเลยไอ้ที่ต้นกล้วยนี่เห็นไหมเขาจะปลูกเป็นแถว
เป็นชั้นๆนะ
โอ้โหแต่ทำไมมันดินมันอุดมสมบูรณ์มากเลย
แต่เขามันไม่เป็นหินนะ
ไม่เป็นหิน มันไม่น่าไอ
แต่เขาอย่างนี้แหละที่เขาว่าฝนตกเยอะมันถล่ม เพราะมันไม่ใช่เป็นหิน
มันจะสไลด์ลงมาบอกเพราะว่ามันไม่มีหิน เนาะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรบ้าง
สวยมากเลยนะ ฝั่งโน้นก็มีหมอกนะนู่น
โอ้ยสายๆนงจะมีหมอกเนาะ
นี่นะคะ
โอ้
หมอก ไปละลุงไปถนนกันหน่อย
ไป มีหมอกตอนเช้านะคะสายๆก็จะหนาวๆนี่ป้าไทยบ้านก็ ใส่เสื้ออ๋อ
เราไม่สบายเลยเจน
แต่เจ้ยยังใส่ <laughs> ยังใส่ผ้าถุงอยู่ ไปเดินดูบรรยากาศ ทะเลหมอก
โอ้โห
มีเสาสัญญาณด้วยนะคะ
ถนนหนทาง นี่นะคะ
นี่แหละเขาจะปลูกไม่รู้เขาจะปลูกอะไร
นี่ไงดอกที่เราจะปลูกกัน ฟองคาม
อันนี้มันจะเลื้อยเนาะมันจะเลื้อยแบบ
เรื่อย โอ้ยุงข้าวก็ยังมีนะคะ FC
ยังมีเหมือนบ้านๆเราเลยแบบนี้
ยุงข้าว
หาดูยากแล้วนะคะเพราะว่า เขาจะไม่ทำนาใส่แบบนี้แล้ว
นี่เขาจะปลูกอะไรเนี่ยไม่เป็นงา
นั่นแหละเขาปลูก
ไอ้นี่จะเป็นงาใช่ไหม
เหมือนงาไหม
เหมือน
แต่ทำไมต้นไม่ใหญ่
โครงการ ระบาย
โอ้อันนี้เป
กระจายน้ำอ๋อตรงนี้คือน้ำประปา
็นบอนหรือว่าเป็นทูนนี่คงจะเป็นบอนเนาะ มันไม่ใช่งา
เอ้างามองใกล้ๆงา
ทำไมต้นน้อยแท้
เห็นไหม เฮ้ย
งาจริงๆด้วย มีถั่วงาโอ้ อันนี้จะเป็นงานะคะ
หาดูยากนะ
ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะจะมีตัวหนอนใหญ่มากเลยเด้
นะ
มากินใบเนี่ย อ๋ออันนี้สวนงานะคะ เอาไปใส่ซุปหน่อไม้ เอาไปใส่กล้วยทอดเนาะ แต่ว่าทำไมมันไม่ต้นใหญ่ อ๋ออันนี้คืองานะคะ
ดูไปก็เหมือนเงินค่ะ
<laughs> ถ้าจะมีตัวหนอนมากินไม่มี มันออกแล้วเนี่ย มันก็จะแก่แล้วนะคะ โอ้ มีถั่วงาเหมือนกับแม่นกน้อยพูดจริงๆเนาะ ไปเดี๋ยวเรา
ขึ้นไป
จะขึ้นไปดู
นี่นะคะเราจะให้ดูภาพที่เราจะขึ้นไปนะสวยไหมคะ โอ้ยทิ้งดูภาพจับภาพไว้ นี่
โอ้ นี่แหละที่พัก
แต่ของกินสต็อปไปก่อน ถ่ายเป็น10รูปเลย พอ
ไป สวยจริงๆบรรยากาศที่เราพักนะคะว้าว
นี่ต้นสักใช่ไหม
สูง
ต้นสัก
สูงใหญ่มากมันทำไมตรงมากเลยเนาะ
กลมเหมือนนี้นะ
ตรงเลยกลมมากเลยเพราะว่า
ดอกไม้
นั่นดอกอะไร ดอกอะไรเล็กๆ
สวยมากเลย
สาวสวยมาอีกแล้ว ส่องอะไรส่องอะไร ดอกไม้เล็กๆ
เราอยู่ในเส้นทางที่แบบ เราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วมันถึง
ตรงนั้นจะเป็นอะไรเนาะตรงนั้น นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ตรงนี้ก็ทำน้ำ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอ้แสดงว่าเขากรองน้ำ